อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกท่านนะครับเห็นในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปแล้วนั่นเองนะครับผมจะมารีวิวปืนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Maddox นั่นเองนะครับผมได้ทำการทำโทษตัวเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวานนะครับมีเพื่อนๆมาบอกในคลิปว่าเออพี่ปืนมันไม่ได้อ่านว่า Maddox นะ มันอ่านว่า Maddox นะฮะหรือว่า Maddox เอ๊ะเป็นไงผมก็เลยทำโทษตัวเองนะฮะเลยทำการลบคลิปเมื่อวานที่ไม่ใช่ลงนะหมายถึงที่ผมอัดไว้เรียบร้อยแล้วที่จะมาเตรียมลงในวันนี้เนี่ยอัดใหม่หมดเลยนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันดีกว่านะฮะว่าปืน Maddox เนี่ยของเรานะครับมันจะดีมากน้อยสักแค่ไหนนะครับเจ้าตัวปืนตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาลองดูกันนะฮะผมจะเขาเรียกว่าอะไรนะผมจะรีวิวแค่ในแบบไอของแต่งของ บี อาร์ เนาะใน เอ็ม พี ผมไม่กล้าใช้ของแต่งนะครับเพราะว่าเอ้ยไม่กล้าไม่กล้าคิดของแต่งเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด เอ็ม พี ด้วยณช่วงนี้แล้วก็ของแต่งของไอตัวเจ้า Maddox เนี่ยมันแปลกๆนะครับสำหรับผมนะโอเคมันก็อาจจะคล่องๆหน่อยนะเพราะว่ารีวิวไปถึงสามครั้งแล้วนะคลิปนี้แต่ว่าผมลบทิ้งหมดเลยนะ <laughs> ครั้งนี้ครั้งที่สามนะฮะโอเคเจ้าตัวปืน Maddox นะครับผมก็โอ้โหจะออก Maddox ตลอดเลยนะฮะโอเคช่างมันนะครับผมเจ้าตัวปืน Maddox เนี่ยตัวเนี้ยเราจะมาดูกันก่อนว่าข้อดีข้อเสียของมันมีอะไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าควรใส่ของแต่งอะไรนะครับผมอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับแบบว่าชัดเจนแจ่มแจ้งโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยก็นั่นก็คือ magazine ของเขานะครับที่เมื่อวานเนี่ยผมได้ทำการรีวิวเล่นแบบไม่ได้แต่งอะไรเลยไปใน บี อาร์ แล้วเนาะใครที่ยังไม่ดูก็ลองไปดูได้นะครับผมวันนี้ก็จะลองแต่งให้ดูนะฮะก็ยังเห็นได้ชัดเลยว่าปืนเริ่มต้นของเขาเนี่ยเขาให้มาถึงสี่สิบนัดเลยนะครับผมซึ่งค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นค่อนเรื่องดีเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการลั่นไวของเขานะครับผมสังเกตมาแล้วนะครับดูนะฮะลั่นไวของเขาอยู่ที่เจ็ดสิบสองนะครับผมซึ่งเจ้าตัว เอ็ม สี่ เนี่ยที่เป็น meta หลักๆของเรานะตอนนี้อยู่ที่หกสิบแปดนะครับแล้วก็ เอ เค สี่สิบเจ็ด เนี่ยอยู่ห้าสิบห้านะครับผมแต่ก็นั่นแหละมาดูกันดีกว่าว่า damage มันจะแรงสักแค่ไหนฮะโอเคแต่ว่ามาดูกันก่อนว่ามันดีดมากน้อยสักแค่ไหนนะแบบไม่คุมนะครับเนี่ยแบบไม่คุมนะค่อนข้างจะดีดเป็นแนวนอนนะครับผมในแนวตั้งเนี่ยเขาไม่ค่อยดีดนะครับคือในแนวตั้งเนี่ยผมไม่ได้คุมนะเขาไม่ค่อยดีดแนวตั้งครับแต่เขาจะดีดแนวนอนสักมากซะมากกว่าแล้วก็เฉียงไปทางขวานะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับดูดูนะชึบชึบเปลี่ยนแม็กผมให้อ่าถ้าเต็มสิบผมให้ประมาณเจ็ดถือว่าเร็วอยู่ครับแต่ก็ไม่ได้เร็วขนาดที่แบบว่าโอ้โหน่ากลัวขนาดนั้นนะครับโอเคแล้วก็ ปืนนี้นะครับผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวอ่ากระบอกปืนกระบอกปืนของเขาตัวนี้นะครับที่มันเขียนไว้เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งชื่อชื่อ Echo Fire Mod นะครับตัวเนี้ยถ้าใส่ไปแล้วจาก Full Auto นะครับจาก Full Auto นะจะกลายเป็นยิงทีละสองนัดนะครับแบบนี้ปุ๊บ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 เห็นไหมมันจะออกทีละสองนัดนะครับเนี่ยดูยิงนัดเดียวออกสองเห็นไหมยิงนัดเดียวออกสองเห็นไหมนั่นแหละฮะแต่แรงดีดจะมากขึ้นเป็นพิเศษแล้วก็โคตรมากๆคือคุมยากจัดๆเลยนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาบอกทั้งสองแบบเลยนะครับเอาแบบแรกก่อนละกันที่เป็นแบบ Full Auto เนาะครับเนาะจะได้แบบว่าเข้าถึงได้ง่ายเพราะว่ามันเล่นค่อนข้างยากนะไอแบบยิงทีละสองนัดนะครับผมโอเคปัญหาหลักๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปนั่นก็คือการแรงดีดซ้ายขวาของเขาหรือว่าแรงดีดแนวนอนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับดู ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงค่อนข้างต่ำนะเห็นไหมกระสุนไม่ค่อยไม่มันมันค่อนข้างกระจายนะเห็นป่ะแต่อันนี้คือระยะมันกลางๆไงแต่ถ้ายิงในระยะไกลเนี่ยนะเห็นป่ะกระสุนมันค่อนข้างกระจายนะเห็นไหมแล้วก็ดีดซ้ายขวาด้วยเราจะมาแก้ไขกันนะครับผมมาอย่างแรกเลยนะครับของแต่งที่เราจะใส่นะครับนั่นก็คือผมใส่เป็นลำกล้องไปนะครับอ่า red dot นะครับเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับกระบอกปืนนะครับผมเล็งไว้เรียบร้อยแล้วครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับเพิ่มระยะ damage สามสิบสามนะครับผมแล้วก็ความเร็วกระสุนเนี่ยสามสิบสามเหมือนกันนะครับผมใส่ตัวนี้ไปเพราะว่าอ่าผมจะให้เหตุผลทุกอันเลยนะที่ผมใส่นะครับในของแต่งเนาะตัวนี้เนี่ยมันเพิ่มความเร็วกระสุนนะครับใน บี อาร์ เพราะว่าอ่าจริงๆมันก็เพิ่มทั้งคู่แหละมันไม่ได้เพิ่มแค่โหมดใดโหมดหนึ่งหรอกแต่ว่าผมพูดว่าใน บี อาร์ มันสำคัญกว่าเพราะว่ายิ่งกระสุนเร็วเนี่ยมันก็ยิ่งไปถึงตัวศัตรูเร็วเท่านั้นแหละนะครับเราจะได้ไม่ต้องยิงดักเยอะอ่ะสมมุติว่าเราสมมุติศัตรูวิ่งซ้ายใช่ไหมเราก็ต้องดักนิดนึงประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็แล้วแต่ตามปืนแต่อันนี้ก็แทบไม่ต้องดักเลยก็ยิงตามตัวไปเลยนะครับเนาะก็มันจะทำให้กระสุนเนี่ยพูดง่ายสรุปง่ายๆเลยคือมันยิงง่ายขึ้นในทางไกลนะฮะเออ <laughs> ยิงง่ายขึ้นในทางไกลนะครับไอของตัวนี้เนี่ยนะฮะต่อไปนะครับผมเลเซอร์นะครับผมจะใส่เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยความแม่นยำนะครับเมื่อเล็งยิงของเขาค่อนข้างน้อยนี่ขนาดใส่แล้วนะเห็นปะ ผมยังมองว่ามันยัง มันยังไม่ค่อยแม่นเลยนะเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ดีซ้ายขวามันหนักอยู่แล้วนะครับคือยิงในทางไกลนะตอนเนี้ยมันห่วยแตกมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะแต่ใน บี อาร์ ผมไปเล่นเมื่อวานในคลิปเมื่อวานมันไม่มันไม่ได้ดีดขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันมันผิดพลาดอะไรเนาะก็ช่างมันเถอะตัวนี้นะครับต่อไปนะครับของแต่งชิ้นที่สี่นะครับผมจะใส่เป็นตัวนี้เนาะก็คือลดแรงดีดแนวนอนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดตัวกระตุกนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้เล็งไวขึ้นเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยคุมง่ายขึ้นนะครับเนี่ยตัวนี้เห็นปะ อ่ามันก็ยังคือใน บี อาร์ ผมไปเล่นเมื่อวานอะนะครับขอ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 ขายของอีกนิดนึงนะฮะใครที่ยังไม่ดูคลิปนะครับไปลองดูได้คือมันไม่ได้ดีดซ้ายขวาหนักขนาดนี้ในทางไกลอะเนี่ย มันยิงง่ายกว่านี้นะครับผมไม่รู้ว่าใน เอ็ม พี กับใน บี อาร์ มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าณตอนนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่อะนะฮะมันมันดีดซ้ายขวามากกว่าใน บี อาร์ ที่ผมเล่นเมื่อวานซะอีกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ต้องรอดูในอนาคตที่มันเข้าจริงๆแล้วผมอาจจะเปลี่ยนของก็ได้ผมอาจจะไม่ได้ใส่ตัวนี้ก็ได้เนาะโอเคต่อไปนะครับผม magazine นะครับที่ผมคิดจะใส่นะครับจริงๆอ่ะอ่าเรื่องของแต่งชิ้นที่ห้านะครับมันมีของอยู่ประมาณสามชิ้นนะครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับผมชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกเลยนะคือตัวนี้นะครับมันก็คืออ่า disable นะครับผม disable เนี่ยจะทำการตึงขาศัตรูนะครับเวลายิงโดนขาศัตรูนะแต่ถ้าเป็นพวก แอล เอ็ม จี หรือ Sniper หรือ Marksman อะไรพวกนี้มันยิงโดนตัวก็ชะลอความเร็วแล้วแต่ตัวอ่า เอ อาร์ ของเราเนี่ยนะครับตัว Maddox เนี่ยต้องยิงขาเท่านั้นนะครับแต่ในทางไกลๆนะครับยังไงมันก็โดนขาอยู่แล้วถ้าไกลนะถ้าไกลอ่ะยังไงก็โดนขาครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยวิ่งช้าลงนะครับทำให้เรายิงง่ายขึ้นนะครับตัวนี้หรือหรือนะครับคุณจะมาใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ เจ้าตัวเพิ่ม magazine นะครับสิบแปดนัดแล้วก็ reload ไวยี่สิบตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้มันก็จะเพิ่มมาเป็นห้าสิบแปดนัดนะครับเนาะแล้วก็จะ reload ไวขึ้นจึ๊บจึ๊บนะฮะเห็นป่ะ reload ไวขึ้นนะครับ มาเห็นไหมแต่ตัวต่อไปนี้เป็นตัวที่ผมคิดจะใช้เองนะอันนี้คือผมคิดจะใช้เองนะครับ โอเคนั่นก็คือเจ้าตัวปืนอ่าเอ้ยไม่ใช่ตัวปืนตัว magazine นะครับผม fast reload นะครับอ่าลดความเร็วในการ reload ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่เห็นปะมันก็จะเร็วขึ้นจุ๊บจุ๊บเห็นปะ เนี่ยเอาไว้แบบว่าสมมติศัตรูใกล้ๆเจอศัตรูใกล้ๆแบบปุ๊บโหรีบเปลี่ยนปุ๊บโหกระสุนหมดรีบเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บนี่เห็นปะแป๊บเดียวครับได้แล้วนะครับเรามาดูองค์รวมกันนะครับผมองค์รวมนะตอนนี้นะผมแต่งครบหมดแล้วนะครับเราจะมาสรุปง่ายๆคือกระบอกอ่ากระบอกปืนนะผมใส่เป็นตัวนี้นะครับสามสิบสามระยะ damage สามสิบสามความไวกระสุนนะครับแล้วก็ใส่เป็น red dot ไปนะครับเลเซอร์ใส่เป็นตัวนี้นะครับผมความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กิบหลังนะครับตัวนี้นะฮะแรงดีดแนวนอนสามสิบสามแรงเอ้ยลดแรงดีดเอ้ยลดตัวกระตุก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรงดีดแนวนอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่าเล็งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ magazine ลดการ reload ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับองค์รวมก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เรามาดูความแม่นยำมันก่อนว่าผ่านไหม ไม่ผ่านผมมองว่าแรงดีดแนวนอนยังเยอะอยู่แต่แต่นะครับตอนที่ไปเล่นใน บี อาร์ มันไม่ได้ดีดขนาดนี้ผมก็เลยมองว่ามันมันน่าจะผ่านนะครับถ้าเอาไปเล่นจริงๆนะในใน เอ็ม พี ผมไม่รู้นะครับอันนี้คือของแต่งที่ผมแบบเล็งๆไว้ใน บี อาร์ นะครับเนาะก็ผมมองว่ามันผ่านนะสำหรับผมนะครับถ้าไปเล่นจริงๆแต่ตัวนี้นะครับเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอ่ะใน บี อาร์ ก็ก็ก็ไม่ได้แม่นครับเหมือนกันเหมือนกันกับ เอ็ม พี เลยนะครับแต่ว่าเรื่องแรงดีดแนวนอนอย่างเดียวเนาะที่มันต่างกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ damage ครับระยะ damage เอย damage ของเขาเนี่ยถ้าไม่ใช่ระยะกลางถึงใกล้นะ บอกได้เลยว่าหยาบในระยะไกลอ่ะค่อนข้างหยาบเลยนะครับถ้ากลางกับใกล้เนี่ยยิงง่ายครับยิงง่ายเลยจากเมื่อวานที่ผมได้ลองเล่นนะครับยิงง่ายมากๆแต่พอเป็นในระยะไกลอ่ะโหกว่าจะตายนะครับบวกกับเรายิงไม่โดนด้วยนะฮะมันเลยทำให้แบบว่าศัตรูเนี่ยตายยากขึ้นมากๆเลยนะครับโอเคต่อไปนะครับผมจะมาเจ้าตัวนี้นะครับผม Echo Fire Mod นะครับก็คือยิงออกทีละสองนัดเนาะเนี่ยปับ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 นะฮะเราจะมาดูกันนะครับว่าจะใส่ของแต่งอะไรดีนะฮะ ก็ของแต่งที่ผมจะใส่อย่างแรกเลยก็คือตัวตัวปากกระบอกของมันนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็น Red Dot นะฮะผมจะใส่ Red Dot ตัวเข้าไปนะครับแล้วก็ ต่อไปนะฮะก็คือเลเซอร์นะครับแน่นอนความแม่นยำนะครับตัวนี้ต้องใส่ไว้เลยแต่ว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าความแม่นยำของมันเนี่ยอาจจะสูงอยู่แล้วนะครับเนี่ยแต่ว่า เออความแม่นยำของมันได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองถอดดิผมก็ไม่ได้ดูเรื่องนี้เลยนะเมื่อวานอะนะครับผมไม่ได้ดูเรื่องนี้เลยนะ โอเคใส่ดีกว่า <laughs> เห็นได้ชัดเลยนะครับโอ้โหเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าใส่เลเซอร์ดีกว่านะครับอย่าไปถอดมันเลยนะครับแล้วต่อไปนะครับผมก็คือกิบหลังนั่นเองนะครับกิบหลังผมจะใส่ตัวนี้นะครับผมก็คืออ่ามันจะลดแรงดีด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถามว่ามันดีมากขนาดนั้นไหมผมก็มองว่าไม่ขนาดนั้นนะครับเนี่ย มันก็ยังดีดอยู่ดีนะเห็นปะ แต่ว่ามันก็มันก็เล่นได้แหละนะครับเนี่ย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  แต่ยากมากๆเลยผมว่ามันดีดชิบหายเลยนะครับต้องไปใส่ mod กล้ามนะครับ mod กล้ามใน บี อาร์ อีกอะนะครับแต่ว่ามันแรงนะ มันแรงนะท่านผู้ชมมันแรงนะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเนี่ย มันแรงนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับผมจะใส่เป็น magazine นะครับต่อให้เป็นใน บี อาร์ มันมีแม็กให้อยู่แล้วนะครับผมก็จะใส่ตัวนี้นะครับเออผมลืมบอกไปนะครับในของแต่งชุดแรกเมื่อกี้ที่ผมใส่ตัว reload เร็วยี่สิบห้านะครับเพราะว่าผมมองว่าสี่สิบนัดสำหรับผมอ่ะมันก็โอเคอยู่แล้วนะครับมันก็โอเคอยู่แล้วนะครับไม่ได้น่าเกลียดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใน บี อาร์ นะครับเขาจะมี magazine ให้อยู่แล้วนะครับซึ่ง อ่าสี่สิบนัดเนี่ยถ้าใส่แม็กทองก็คือขึ้นเป็นเจ็ดสิบนัดเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออไม่จำเป็นต้องใส่ขนาดนั้นแต่เจ้าตัวเนี้ยผมผมยิงไม่ค่อยโดนส่วนตัวผมยิงไม่ค่อยโดนนะครับเพราะว่ามันดีดมากๆเลยอาจจะทำให้กระสุนหมดค่อนข้างไวนะครับเลยอาจจะต้องใส่ magazine เพิ่มเข้าไปนะครับจริงๆอยากจะใส่เป็นตัวยี่สิบนัดหรือสิบแปดนัดก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าสองนัดอะเพิ่มมาแค่สองนัดจากสิบแปดขึ้นเป็นยี่สิบอะนะฮะเดี๋ยวนะเนี่ยจากสิบแปดขึ้นเป็นยี่สิบแล้วลดความเร็ว reload ตั้งสามสิบอะผมมองว่าไม่โอเคผมเลยเอาตัวนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้สองนัดเนี่ยมันมันมันมีผลไหมมันก็มีผลแหละมั้งนะครับมันก็มีผลแหละในลึกๆนะครับแต่ว่า มันแลกกับการที่ reload ช้าลงเนี่ยมันยากมากๆเลยนะครับโอเค เรามาดูกันนะครับผมว่าของแต่ง Full Option ของตัวตัวนี้ที่ใส่เป็น Echo Fire Mod นะครับมันจะดีสักแค่ไหนนะครับมีตัวอะไรบ้างก็คืออย่างแรกเลยนะครับ Echo Fire Mod แล้วก็กล้อง Red Red Dot นะครับผมแล้วก็เป็นอ่าเจ้าตัวเลเซอร์นะครับเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยี่สิบแล้วก็เจ้าตัวกลีบหลังตัวนี้นะครับผมอ่าลดแรงดีดแนวตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แนวนอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวกระตุก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ magazine ตัวนี้เพิ่ม สิบแปด นัดลดความเร็วไอ้ลดอ่าแอนิเมชันนะครับเติมกระสุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เห็นไหมมันก็แรงนะแต่แค่มันต้องคุมปืนเยอะกว่าคนอื่น เนี่ยมันคุมยากนะครับในทางไกลๆเนาะเนี่ยมันค่อนข้างคุมยากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่มันก็ยิงได้เห็นไหมไม่ได้น่าเกลียดนะครับไม่ได้น่าเกลียดเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองดูกับบอทละกันเอาตัวแบบใกล้ๆเนาะผมไม่กล้าเอา เอาบอทไปไกลๆเดี๋ยวยิงไม่ตายนะครับเนี่ยเห็นป่ะ โอ้โหเอาเอาเอา damage เข้าแต่ไม่ตายเฉยไอ้บ้า <laughs> เนี่ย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 นะครับผมยิงไม่ค่อยโดนหน่อยนะฮะ ปุ๊บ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 เนี่ยมันก็ตายเร็วนะแต่แต่นะครับผมมองว่าไม่ค่อยดีนะอันนี้ผมพูดเลยนะว่ามองว่าไม่ค่อยดีเพราะว่าถ้าเทียบกับโอเดนนะครับที่มี damage ค่อนข้างแรงนะคือ damage แรงอันนี้ผมแต่งแต่งแบบใน บี อาร์ เลยนะครับอันนี้นะ ดูเห็นป่ะ มันปิดชีวิตศัตรูเร็วกว่าเยอะยิงง่ายกว่าเยอะนิ่งกว่าเยอะแล้วก็ลั่นไวพอๆกันมั้งผมมันไม่มั่นใจเท่าไหร่นะเห็นป่ะ เนี่ย โอเดนทำหน้าที่ได้ดีกว่านะครับเห็นป่ะเนี่ยตับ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  เนี่ยเห็นไหมแรงด้วยอะไรด้วยนะนี่แต่งแบบใน บี อาร์ เลยนะครับแล้วลองไปเทียบกับเจ้าตัวไอ้ Maddox นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ใส่แบบว่าไอ้หัวกระสุนเมื่อกี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมรีบใส่ให้นะฮะ ขออภัยด้วยเพราะว่ามันยังปืนไม่เข้าอ่ะมันก็เลยเวลาแต่งเสร็จปุ๊บมันก็หลุดให้เลยของแต่งออกให้หมด นะครับดู พอๆกันนะในการฆ่าศัตรูในความเร็วในการฆ่าศัตรูนะครับใช้เวลาพอๆกันเลย แต่เรื่องของการยิงง่ายผมยกให้ของเจ้าตัว โอเดนซะมากกว่านะครับเพราะโอเดนมันนิ่งในทางไกลๆอ่ะมันยิงแดดไม่แทบไม่ต้องคุมอ่ะมันนิ่งมากนะครับ แต่ต้องวงเล็บว่าเป็นปืนแดงนะ <laughs> นะถ้าเป็นปืนธรรมดานี่อาจจะยิงยากนะเห็นไหมเนี่ยความแรงมันเท่าๆกันแบบพอๆกันเลยอ่ะนะแต่ในทางไกลๆเนี่ยดู มันดีดมากเลยเห็นปะมันดีดอีกแล้วเนี่ยเนี่ยผมไม่ได้คุมนะ นะครับมันดีดเกินนะฮะมันดีดเกินนะฮะไม่รู้ไปดูดอะไรมาหรือเปล่า <laughs> โอ้ดูเดี๋ยวโหนะฮะแต่ก็ นั่นแหละต้องรอดูตัวปืนเข้ามาจริงๆนะครับถึงจะทราบได้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะฮะแต่ว่าผมคิดว่านะตัวนี้นะครับให้ให้คำตอบไว้ก่อนเลยผมว่าไม่เป็น meta นะครับณเวลานี้ที่ผมเห็นนะถ้าเอาแบบตั้งค่านี้ถ้าเอาแบบว่า setting เขาเรียกว่านะ status ของปืนเป็นแบบนี้แล้วก็ยิงยิงเป็นแบบเนี้ยววิธีการยิงเป็นแบบเนี้ยผมว่าไม่ meta ว่ะเพราะว่า ระยะ damage ของเขามันไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่อง damage ของเขาอ่อนมากๆสู้ เอ็ม สี่ เอ เค อะไรพวกนั้นยากมากๆนะครับผมอาจจะทำให้แบบว่าสู้ปืน meta หลักๆยากนะครับผมไปลองเล่นดูมาแบบมันมันเบานะครับแล้วก็บวกกับเรายิงเองด้วยนะครับยิงไม่โดนด้วยนะครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าเบามากๆนะครับก็นั่นแหละก็ลองไปปรับใช้ดูกันได้นะครับถ้ารู้สึกว่าของแต่งของผมมันไม่โอเคนะแต่ที่น่าเล่นเลยเอาจริงว่า มันมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่ก็น่าเล่นนั่นก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับปากกระบอกไอ้ Echo Fire Mod เนี่ยผมมองว่า มันน่าเล่นอ่ะคือมันทำให้ปืนออกทีละสองนัดแต่มันแรงอ่ะนะครับมันแรงมากๆเลยน่ะเห็นปะ มันนัดละเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ผมขออนุญาตดูก่อนนะมันนัดละสามสิบสามเลยนะระยะใกล้อ่ะถ้าเจอศัตรูในระยะใกล้นี่คือแบบแป๊บเดียวตายเลยนะเนี่ยเห็นปะสามนัดเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเราลองไประยะประมาณสักยี่สิบเมตรล่ะ มานะฮะมาดูสักยี่สิบเมตร ยี่สิบห้าโอ้โหประมาณถ้าใน เอ็ม พี แบบเกาะเต็มๆก็กี่นัดวะ สี่นัดมันร้อยหนึ่งอ่ะ แปดนัดมันสองร้อยประมาณนั้นนะครับสิบนัด สิบกว่านัดอะไรประมาณนั้นอ่ะถึงตายนะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะระยะนี้นะครับสิบกว่านัด ก็ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมันมันยิงออกทีละสองนัดด้วยก็ตีไปสักแป๊บเดียวก็ตายแล้วอ่ะเนี่ยอันนี้สิบแปดนะทางไกล ก็ยังเบาอยู่ดีนะสิบแปดผมมองว่าเบานะ เออแต่ว่ามันออกทีละสองนัดไง แล้วก็ยิงโดนยากด้วยเอาเป็นว่ารอตัวปืนเข้าจริงๆก่อนนะครับแล้วผมจะเล่นให้ดูแต่งให้ดูนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันดีดเข้าหัวง่ายนะครับถ้ายิงแบบนี้แป๊บเดียวเข้าหัวปับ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 กดตรงอกอ่ะเดี๋ยวมันก็ดีดขึ้นหัวเองนะครับเนี่ยกดตรงอกไว้อ่ะ เดี๋ยวมันดีดขึ้นหัวเองผมมองว่าตัวเนี้ยอาจจะมีการ ผมว่ามันดีนะมันก็มันก็เล่นได้มันก็สนุกอะแต่ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะผมก็มันก็สนุกดีนะครับหยุดยิงให้มันขึ้นหัวเองอะอะไรเงี้ยบับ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 นะฮะก็ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมรอตัวปืนเข้าจริงๆนะฮะแล้วเราค่อยมาพิสูจน์กันว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าหรือจะไม่เป็นอย่างที่ผมพูดนะฮะก็รอดูในอนาคตได้เลยนะครับผมก็เจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปให้กับ F D R O F ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมคลิปจนจบนะฮะบ๊ายบายรักนะ จุ๊บจุ๊บ